สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ เราก็มากินข้าวก่อน บางส่วนก็เดินทางไปกกอกแล้วเนาะ ป้าดาไปไหมย่า
คนแรกเลยนะวิ่งสายรถ
ป้าดาขึ้นแล้วไปขึ้นรถจริงๆเนาะ
เอาเข้าไปตอนไหนไปรับไปพูดอีกคนได้แบบ
ตะกี้เนี่ย2 นาทีที่แล้ว
โอ้เดินทางไปแล้วนะนี่ค่ะ ก็ เสืออยู่ย่าอยู่คอยอยู่ นะ
ไปสี่อยู่สี่
โอ้สวยมากเลยนี่เปิดแล้วนะนี่ มีเหรียญโปรยทานโมบาย สวย
ไปสี่ช่องอยู่สี่ช่อง
โอ้ สวยมากเลยนะเนี่ย มีโมบายด้วยมีเหรียญโปรยทานเหรียญโปรยทานกล่องไข่เนาะทางนู้นนู่น สวยมากเลย
บวกช่างอีก2ก็อยู่6บวกลุงป้าอีก2ก็เป็น8บวกภาษาเป็น9ไป4อยู่9
ไปสี่อยู่เก้า
หลายอยู่ดอก ดูหลายกว่า เราชนะแล้ว
ใครชนะ
เอาเราชนะก็เราหลายกว่าเนาะ
ว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาอุ่นแล้วหนูก็เสียดายเขาเลยกิน
เออย่าไปเข้าเตาอบยัง
เอาแล้วเข้าแล้ว
อ๋อเข้าแล้ว
ไป
อย่าไปอีกนี่จ้าอย่าไปอีกเพิ่มไปอีกลูก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง
ไปโยมเถอะมาหาปาตุกี้
มาเด้อ
เสือภาษา
มาหาปาตุกี้
มาเด้อกินข้าวเด้อ FC เด้อ
Channel นะคะ มากินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อ FC ทุกท่านนะคะ
มื้อเที่ยงยามบ่าย 2
ใครมา
ใครมาใครมารถมาส่งของหรือเปล่ารถมาส่งของเพราะว่าช่วงนี้คอยสั่งของเยอะอยู่
รถส่งของ โอ้
เนี่ยอาหารจงอาหารเจ
กับข้าวโอ้ตำน่ากินมากเลยตำอะไรเนี่ย
ข้าวเที่ยงของเรานะคะ
ตำโคราชค่ะ
ตำ
โอ
ไพเดอร์ไพเดอ้
โคราช
ร์
ฝีมือทุกที่นะคะ
ใช่ค่ะ
มีแมงวันแถมด้วย
มีแม่ครัวประจำนะ
ไล่มาหน่อยมิว
ตัวไหนอ่ะ
FC
นั่นแหละบนส้มตำ
กับข้าวนะ
ค่ะ
โมบาย
จ้าจ้า ตักบาทก็เลย
194 บาท
พัสดุมาของใครเนาะ
นั่งสามสามเนาะ นั่งสามสามเนาะมันจะได้ครบ
ต้มเล้งกะเพราผักสด โอ้
ฮะ
วันนี้มีภาษามาร่วมวงด้วยนะฮะ เป็นไงข้าว
บ่มีค่ะ ข้าวใหม่เนาะมันเหนียว
ข้าวของภาษาเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วบอก
เสร็จหมดแล้ว
ได้กี่เกวียนกี่กระสอบกี่ตันครับ
โอ้เอา เอาเวิร์ดเล่นบ่
เอาตามที่สามารถตอบได้
ข้าวเจ้าได้90
90 ตัน
กระสอบ ขอ90 ตันในป้าฟ้านี่ยิ้มคุยเลยเด้
อะไรอีกได้อะไรอีก
ข้าวเหนียวได้50กระสอบ
เก็บข้าวยุงหรือว่าสีหรือว่าขายหรือว่ายังไงครับ
ข้าวยุ้ง
ข้าวยุง
จบข่าว
ฮะ
จบข่าว
<laughs> จบข่าว
บ่ได้ขายแล้วข่าวกินเนาะ เป็นได้มิ้วอาการ เจ็บภายในหรือเปล่า
ใครแน่ใครแน่ เหลือภาษากับย่าชีมาย่าชีพี่เสือเข้ามาค่ะ ย่าชีพี่เสือเข้าไหน
เนี่ยฝั่งนี้ก็สามฝั่งนู้นก็สาม
อืมเอามา
พอดี
มา
ตรงไหนถึงจะไม่ย้อนนี่เหรอ มุมนี้สวย
กินข้าวยามเที่ยงบ่ายเท่าไหร่นะบ่ายเท่าไหร่นะเสือ
บ่าย 2:30 แล้วค่ะตอนนี้
ตอนบ่ายสองกว่าแล้ว มื้อเที่ยงของเรานะฮะ
แล้วแรงเลิ่นบ่ ว่าอยู่
ตำอะไรนะ
ตำโคราชค่ะย่า
ตำโคราช
แบบเวอร์ชันไม่เผ็ดนะ
อืม เพราะว่าอยู่กับสวต้องทำใจ
ใช่ค่ะ ต้องลดเลเวล
อืม
มาเด้อมาเด้
ค่ะกวางตุ้งอ่อนๆ
อ โอ้โหผักสด
อืม
จากตลาด กุดเรือคำ
สดจริง
ไว้เราเสร็จงานบวงสรวงองค์ปู่เมื่อไหร่เราถึงจะมีเวลาปลูกผักเองเนาะ ตอนนี้เราก็ซื้อกินไปก่อนนะ
แต่ยังเน่า
เวลายังไม่พร้อม
แล้วยังเน่าเลยอย่าง มันเจ้าฮ่องกง
นั่นแหละจะปลูกอยู่แตง
อะไรเสื้อบ่
เออเสื้อกินเอาแต่ที่ฮ่องกง
เม่นบ่โอ
เออ้ เจ้าเกาหลีเจ้าฮ่องกง
เม่นบ่
อืม
โอ้โหนะ
เออเจ้าก็ เป็นเพื่อนมาโอ้ยนะเนาะ
อืม
ข้าวข้าว
ทางบวงสรวง
วันนี้ข้าวใหม่ป่ะย่า
ข้าวใหม่ นะ
ตัวที่อยู่
มันยังเดาทางไม่ถูก
ข้าวใหม่นาเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้าวในนาเรานี่แหละ ตอนนี้เรายังเดาทางไม่ถูกว่าจะหุงแบบไหนถึงจะพอดีนะ
ข้าวใหม่อย่างนี้แหละ
บางวันก็แฉะ
อืม
บางวันก็แข็ง
แต่น้ำน้อยก็แข็ง
อืมอืมอืม
ต้องหุงหม้อถ่าน
แล้วคงกระมุม
เนาะ หุงหม้อถ่านแบบบ้านเรานะ
อะไรนะ
เราเรียนดำใบชนังห้องบอก
งามห้องมือจ้ะ
โอ้
อืมแต่น้ำแบบโบราณนะ
ย ใช่ถ้าหุงแบบโบราณมันจะไม่แฉะ
อืม
อืม
หุงแฉะน้ำ
ใช่
เออ
แต่ตอนนี้มันหุงไฟฟ้าไง
เดี๋ยวนี้เขาหุงไฟฟ้าแล้ว
อืมทันสมัยแล้ว
ใช่มันเสียเวลามันต้องไปทำมากิน
เมื่อก่อนเสื้อต้มสมอเนาะ
น้ำต้มข้าวมากินได้อีกเนาะ
หมูใส่เกลือเด้อน้ำต้มข้าว
นั่นแหละใส่เกลือ
อร่อย เรากระดูกแข็งแรงแล้ว
วิตามินล้วน
หอมเนาะข้าวมาเลยนี่หอมแต่ น้ำข้าวนะ ผู้เฒ่าได้
อืม
หืม
โทรศัพท์
อืมเราเปิดให้มันไม่เงียบเกินไป
โทรศัพท์ป่ะ
ตั้งใจเปิดเพลงให้มันเงียบ
โทรศัพท์เสือบอก
ให้มันมีเสียงคลอคลอหน่อย อืมถั่วนี้ก็อร่อยนะเนี่ย
ถั่วประดา
ถั่วแม่ดาปลูกไว้ตรง
ที่ของ
ที่พี่ยูโร
ที่ของพี่ยูโร
ได้ที่อะไร
อืม หวานเลย
อืม
อืม ถั่วหวานถั่วหวาน
เก็บทั่วแหละไปกกอกอ่ะ
ๆตอนนี้แม่ดาได้ควบคุมไปทุกพื้นที่ลุกลามไปทุกที่แล้วตอนนี้ <laughs> ปลูกผัก สุดยอดเลย แกปลูกอะไรก็ได้กินเนาะ มือเดียวนี่
ให้บอก
อืม
อืม
เผ็ดเหรอ
ย่าเผ็ดไหมย่า
อืมคนอยากกินเยอะกินทีละน้อย
ลดเล ลดเลเวลเลยนี่
กินแค่นี้ใช่ไหม
อืมกินทีละน้อยอย่าตักก็เยอะกินสักหน่อยสักหน่อยไป
อืม
กินแบบประหยัดพี่เสือ
คนดำเอาดำเอาเถอะ
เออ
จะซีมันลบมาใช่ป่ะ เออจะซีรู้วางสรอก ลืมสิดิวางสรอกสั่น เอาหน่อย
นึ่งปลา นึ่งปลาลวกผักตำแจ่วปลาแดกโอ้แซ่บ
ปีนี้ต้อง ยกเตียงไปนอนดูหนังพระพุทธเจ้าแล้ว
นะ
เอ้าคุณเดียวมาฉายหนังเหรอ
คืนนี้มีหนัง
มาบ่
มา
สามคืน
เหรอ
หนังเรื่องพระพุทธเจ้าด้วย
เหรอ
อืม
หนังคืนที่8 9 10
อ๋อ
อืมตั้งที่พระอ้วนด้านหน้าพูด
ได้เบิ่งและรุ่นเถอะเด้อเนาะ
อืม ลุงบอกว่าขอ หนังพระพุทธเจ้ามาฉายหน่อย จัดให้ครับ
อืม อืมมาเนาะ
<laughs> มา
เบิ่งแต่บ่จบบ่ได้เด้อ รุ่น
เดี๋ยวไปยังมือจนจบเลย
แม่นบ่
ลงโทรศัพท์ลง เวนนะ
อ๋อจะลงที่บ้านป้าอ้วน
ตรงนั้นสวยงาม
อืม
นี่ไม่เผ็ด ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อย
กับข้าวเป็ดตรงเสียงหัวว่า
แสดงว่าเสือก็กินเผ็ดมาได้คือกัน
ที่ว่ามันเป็นเผ็ด
ยังเป็นเด็กหน่อยอยู่
ก็กินเผ็ดไม่ได้นะแต่เผ็ดมากก็ไม่ได้เหมือนกัน
อิ่มแล้ว
ก็เพิ่งกินข้าวตอนเที่ยงนี่เอง
อ้าวเหรอ อ้าว วันนี้กี่มื้อแล้วเนี่ย
สองมื้อ
อ๋อ
เปลี่ยนข้าง
เสือย้ายข้าง
เป็น
ไม่ไหวแล้ว
ดอกผักกาด สวยมากเลยเนาะโอ้ยงาม
มันอ่อนมากเลยนะคะ
แล้วก็
อืม
กรอบ
แม่ค้าคนนั้นก็
มันกรอบ
รู้เลยนะว่าเราไปแล้วก็ลดให้ลดให้เอาไปเลย
อืม
อันนี้ก็แถมอันนี้ก็แถมมาไปเลยเลยโอ้
อืม
ยเสือเนาะ
อยากขายอยากขายสิ
อืม
เราต้องไปร้านนั้นประจำแล้ว
วานอนบอก
กินสดก็อร่อย
คุณธรรม น่ารัก
อืม
ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยลูกอันนี้ก็เอาไปเลยไปเลย
ทั้งรถทั้งแถม ผักกรัมละ20 3 กรัม 50ลดเหลือ40แถมให้อีก2
อืม
กรัม เฉลี่ยแล้วตกกรัมไม่ถึง10 บาท
อืม
ลดแล้วลดอีกเอง
อืม
แต่มันกรอบมากเลยนะ มันกินได้เลย
เราต้องหอบออกมาเลย
ผักปลูกเองเนาะ
อืม น่าจะรับมาแหละเพราะว่าเพื่อนบอกว่า เขามาส่งผักตอนค่ำ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เราก็นั่ง